พี่น้อง ร่วมสายพันธุ์ Hakka วันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ ต่อไปอาจารย์เมื่อกี้ทั้งคุณวิวัฒน์ทั้งอาจารย์วรศักดิ์บอกว่า ต่อไปจะทำยังไง คาราวานของ Hakka เพิ่งจะเริ่มต้น หนทางอีกยาวไกลครับ เดินไม่จบ จนกว่า จะหมดเส้นลมหายใจ เมื่อกี้อาจารย์วรศักดิ์ถามดี หน้าที่อันนี้เป็นของอาจารย์สิริเพ็ญเรื่องภาษา ผมทำเริ่มต้นเมื่อห้าปีที่แล้วคนแปดสิบถามบอกว่า หน้าที่ของมึง ผมบอกไม่ใช่หน้าที่ของมึงแปดสิบกว่าต้องทำ ผมหกสิบกว่า วัฒนธรรม Hakka ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่ง เป็นของ Hakka ทุกคน สมาคมอย่าเข้าใจผิด ว่าคุณผูกขาดความรักสมาคมแต่เพียงผู้เดียว ผมอยากพูด Hakka ที่ไหนผมพูด คุณนิวัฒน์อยากทำอยากทำยุคเปี้ยง ทำที่บุรีรัมย์ไม่ต้องขออนุญาตใคร สมาคมอย่าเข้าใจผิด แล้วคน Hakka เมืองต่างจังหวัดอย่าได้ ถอดใจนะ คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของภาษาวัฒนธรรม Hakka ภาษา Hakka มันมีมากี่พันปีแล้ว มีหลายท้องถิ่นท้องถิ่นท้องถิ่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวตนเรานั้น อยู่ที่ไง ถ้าคุณกล้าบอกว่าไงคือไงนี่กล้าบอกไหมไงคือไงคือคน Hakka ที่ผ่านมาในเมืองไทยนี่ Hakka ของคนไทยนี่ ไม่มีที่ยืนเลย วันนี้ วันนี้หลายคนที่กล้าวันนี้ ผมจะบอกสมาคมว่าลูกหลานเราทั้งหมด อาจารย์วรศักดิ์ห้าสิบกว่า คุณนิวัฒน์เฉียดหกสิบ คุณคณากรสี่สิบกว่าคุณสิริเพ็ญ แม่ผู้หญิงผมไม่กล้าบอกอายุ น้องเล็กที่ผมเพิ่งค้นพบ ผมกล้าบอกผมหกสิบกว่า เพราะฉะนั้นภาษา วัฒนธรรมเป็นของ Hakka ทุกคน ตรงไหนก็ตามแต่ Hakka ทั้งนั้น แต่ข้อสำคัญ เราวันนี้มาทำภาษา Hakka เพื่อรวมไม่ใช่แบ่งแยก ถ้าใครคิดแบ่งแยกนั่นก็คือ ทำ segment ให้เป็น fragment segment เล็กอยู่แล้วนะก็เป็น fragment เล็กไปอีกจนกระทั่งเหลือจุดจุดเดียวแล้วอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมทำมาเต็มที่เมื่อก่อนแปดสิบกว่าบอกว่าให้หน้าที่ของมึง ไม่ใช่
ที่ที่
แปดสิบกว่าถ้าไม่ทำอะไร
เหมยเซีย
ประวัติศาสตร์จะจดว่าคุณไม่ทำอะไรเลย
ชื่อไทยเหรอ
วันนี้ผมอัด
น่าเขียนอย่างนี้
ซีดีไว้ทั้งหมด ไม่ใช่พูดให้คน Hakka แค่ร้อยกว่าคนฟัง พี่น้องครับผมกำลังสร้างประวัติศาสตร์ งานพูดวันนี้เช้านี้ จะเก็บเป็น master ไว้อีกหกสิบปี
จำชื่อไม่ได้แล้ว
ให้รุ่นลูกรุ่นหลังว่า รุ่นนี้ ได้ ทำแล้ว รุ่นหกสิบปีข้างหน้าถ้าจะว่านะอย่าว่าผมนะ รุ่นสองห้าห้าสี่ทำแล้ว ถ้ารุ่นหน้าไม่ทำเป็นเรื่องรุ่นหน้า ผมวันนี้เลิกหวังแปดสิบอะ ไม่หวังอะไรมาเลย จำไว้นะแปดสิบรู้นะผมไม่หวังอะไรคุณ ทำวันนี้ไม่ขอสักบาทหนึ่ง แต่ขอโทษทีวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฟังฟรีดูฟรีกินฟรี ต่อไปคราวหน้าใครอยากฟังต้องเสียเงินฟัง ทำอย่างนี้คิดว่าง่ายๆไหม ยาก ไหว้คนรอบทิศพี่น้อง แค่มาฟังยังยากเลยมาฟังฟรียังยากเลย ผมเคาะหัวใจคุณนะ คราวหน้าจ่ายเงินแพงๆผมต้องการคนที่มีใจอย่างผมเนี่ยมาทำด้วยกัน
มัน มัน ไม่ไปทัน
ผมทำมาห้าปีรู้ไหมเท่าไหร่
ซีดีที่ผมทำมาแจก
บ้านสองร้อยวาไม่พอทำมาสิบปี
ไม่ใช่มันมีเงื่อนไขต้องส่งไป
สองร้อยวาแลนด์แอนด์เฮาส์นะ
ไปแลกเนี่ยไม่มีใครบริจาคเอาไว้
ไม่ใช่สองร้อยวาแถวทุ่งกุลานะ
เสียดายทำ
เพราะฉะนั้นคนอย่างผมทำงานชิ้นนี้อหังการที่สุด ไม่สังกัดสมาคมไหนของผม ผมเข้าสมาคมแต่ไม่เคยใช้สมาคมทำงาน วันนี้ขออนุญาตเหมยเซียน ใช้เวทีเหมยเซียนมาประกาศความเป็น Hakka ของทั้งประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมใช้พื้นที่นี้เพียงแต่บอกว่านี่คือพื้นที่ของคน Hakka ที่มีสำเนียง Hakka เป็นพื้นฐาน พี่น้องครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะ เวลามันเกินเลยมาเดี๋ยวจะมีเพชรสองเม็ด เพชรเม็ดหนึ่งมาจากไต้หวัน เพชรเม็ดหนึ่งมาจากเจียยิ่งโจว เมื่อเช้านี่ พูดสบายๆนี่ฟังสบายๆภาคบ่ายนี่ยาก ผมจงใจทำสอง session นี้ให้คน Hakka ฟังว่า รู้ไหมว่า ประเทศไทยคน Hakka เนี่ย ตกรุ่นมากี่สิบปี เราไม่เหลือแล้ววันนี้ เหลือแค่ไหน เหลือแต่เพียงร่องรอยว่าครั้งหนึ่งเมืองไทยเคยมีคน Hakka อยู่ในเมืองไทย เดี๋ยวมาดูซิว่าคนที่มาจากเจียยิ่งโจว เขามี เขามี Hakka Academy ไม่ใช่พูดแล้วอาจารย์ฟอง Hakka เขาจะมาบอกว่าเขาอยู่ที่นั่นทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่แล้วเมืองแล้วเมืองไต้หวันมี National Hakka Council 行政客家委员会ใหญ่มาก งบประมาณของเขาปีหนึ่งปีหนึ่ง สามพันห้าร้อย ล้านบาท แล้วเพิ่มทุกปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวนะครับ เขาทำอะไรอยู่เราไม่รู้เลย ผมจัดวันนี้เพื่อบอกเขาว่ารู้ไหมว่าเมืองไทยเล็กๆแห่งนี้ มีคน Hakka กลุ่มนี้ วันนี้ทำอะไรอยู่ เขารู้ไหม เขาคิดว่าเมืองไทยก็เหลือแต่พวกสมาคม โอ้ใส่เสื้อนอก รถเบนซ์กินข้าวคือฉี่หูปลาฉลาม เพราะฉะนั้นพี่น้อง เดี๋ยวผมจงใจโอกาสนี้โอกาสหน้าอาจจะไม่มีอีกนะ ที่เอาคนอย่างนี้มาพูดให้เราฟังได้แต่เราอาจจะไม่เก่งภาษา Hakka อดทนฟังนะ อย่าไปไหนนะ ให้เขารู้ว่าคน Hakka เมืองไทย ถึงแม้ฟัง Hakka ไม่เป็น แต่ว่าอยู่เพื่อพิสูจน์ว่าเรามีสายพันธุ์ ผมต่อไปจะร่วมมือกับทั้งจีน Hakka แล้วไต้หวัน ที่จะก่อตั้ง Hakka อะคาเดมี่ สอนภาษาแล้วก็ทำวัฒนธรรม Hakka ผมไม่อยากให้หกสิบปีข้างหน้าลูกหลานมันชี้หน้าด่าว่าไอ้รุ่นสองห้าห้าสี่บ่มีไกล เดี๋ยวภาคบ่ายเนี่ย ผมจะอหังกาขนาด ประกาศปณิธานที่จะก่อตั้ง สถาบันภาษาและวัฒนธรรม Hakka แล้วทำคราวหน้านี่ ผมจะคัด พารากอน ไอ้เพชรที่ตั้งขายนี่เป็นเพชรนะ แต่พารากอนคือเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน ผมวันนี้บนโต๊ะสี่ห้าคน ผมรักทุกคนเลย อาจารย์วรศักดิ์นี่ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะ หนังสือเล่มนั้นนี่ทำให้ผม เริ่มต้นเดินทางยาวนาน หกปี จากเล่มนั้น แล้วค้นพบคุณวิวัฒน์ค้นพบคุณคณากร ค้นพบคุณสิริเพน มีอีกหลายคนในนี้ที่ยังไม่ได้มา เป็นผลผิดของการเดินทางของผม งั้นผมเองวันนี้อยากให้ทุกคนเดี๋ยว ไปทานอาหารว่าง แล้วกลับมานั่งฟังภาษาที่เราอาจจะไม่ถนัด แต่ว่าเนื้อหานั้น ไม่มีสมาคมไหนจัดได้อย่างนี้ครับ ทั้งวันทั้งคืนนี่สองล้านบาท ให้ฟังมันแทบง้อมาฟังเลย ผมเมื่อกี้นั่งคุณนอกบอกว่าเฮ้ยนพดลพอหรือยัง ผมบอกคุณพูดผิดแล้ว ผมไม่ใช่อยากทำธรรมดานะ Hakka ฟ้าเรียกว่าไงเงียนโจอ่ะ ฟังเป็นไหมเงียนโจอ่ะ จะให้แปลเป็นไทยไหม มันไม่ใช่อยากไม่ใช่ต้องการมันเงียนโจใช่ไหม รู้ไหมแปลว่าอะไรเงียนโจอ่ะ แต่ว่าเขาถามบอกว่าแล้วพอยัง ไงบอกหมั่งโกเงียนเหรอ มังโกเนียนมันเพิ่งเริ่มต้นมันจบไม่ได้ จบไม่ได้เพราะงั้นพี่น้องเดี๋ยวมานั่งฟังสององค์กร Hakka จากเหมยโจวแล้วก็ไต้หวัน แล้วถ้าวันนี้เราบอกเขาว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง วันหน้า ผมไม่กล้าบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้นะไอสถาบันภาษาผมเนี่ยวันนี้ Hakka ศูนย์ศึกษาผมศึกษาอย่างเดียว ผมนี่เหมือนกับคนศาสนาพุทธแนวหินยานน่ะทำคนเดียวรู้คนเดียว อรหันต์คนเดียว วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นมหายาน เมื่อรู้แล้วนี่จะให้คนที่มากับยานเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นต่อไป ผมจะเดินทาง ผมหยุดจัดงานแล้วนะ เป็นใครไม่มาวันนี้ด้วยความเสียดายอย่างยิ่งเป็นครั้งแรกที่กล้าจัดอย่างนี้ แล้วครั้งต่อไป อยากฟังเสียเงินฟัง ไปฟังไปฟังเบิร์ดสามพันเสียได้ มาฟัง Hakka สามพันเสียได้ไหมพี่น้อง ประเดี๋ยวอย่าหลบนะอย่าไปไหนสองโมงผมยืนอยู่หน้าประตู ให้คนกลับไปจะมีแจกซีดีของแอดคาราบาว แล้วแจกซีดีเพลงของคุณวิวัฒน์คนที่เมื่อกี้เนี่ยสาว Hakka ตีโตมาฟังก็นะ พูด Hakka ไม่เป็นแต่แต่งเพลงสาว Hakka ตีโต เดี๋ยวแจกเพลงตอนจบ เทปนี้ซีดีนี้ไม่ขายใครต้องการขอเพิ่ม ผมจะประกาศเย็นนี้ว่าภายในครึ่งปี เพลงเหล่านี้จะกระจายทั่วเมืองไทย เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ว่า สำเนียง Hakka นั้น ลูกหลานที่พูด Hakka ไม่เป็นก็มีใจเหมือนเรา อย่าปฏิเสธเขา อย่าให้เขาอยู่วงนอก งั้นพี่ พี่น้องก็ตามแต่วันนี้ วันนี้ผมไม่สามารถให้ทุกคนเข้าฟังช่วงเย็นได้นะเพราะว่าช่วงเย็นนี้มันมีต้นทุนสูงมากและช่วงเย็นนี้เฉพาะสปอนเซอร์และแขกรับเชิญ เย็นนี้ผมจะประกาศปณิธานก่อตั้ง สถาบันภาษาวัฒนธรรม Hakka รับเฉพาะผู้มีจิตสำนึกเหมือนผม ไม่มีบัตรเชิญ ไม่เกี่ยวกับสมาคม ไม่เกี่ยวกับสถาบัน เข้ามาหาผมไงให้ Hakka ยินพูดคำเดียวมาทำงานด้วยกัน เดี๋ยว พักนี้แล้วพักพักทานอาหารว่างนะครับแล้วกลับมาฟัง Hakka จากไต้หวันกับ Hakka เหมยโจมาฟังต่อ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอฝากประโยคสุดท้ายนะคะ ไงยาเฮหักกาหยิน ไงไว้กงหักฟ้า ต่อเชีย
ขออีกนาทีเดียววันนี้ไม่เอ่ยถึงคนนี้ไม่ได้ อายุแปดสิบกว่าแล้วนะ เขาตั้งใจมาพบผมเพื่อบอกว่าเขามาแล้ว มาจาก เป็นคน Hakka จากสระบุรีเดี๋ยวผมจำชื่อท่านไม่ได้กระพ้องกระแพร่งอุตส่าห์มานะครับ อาเชียห้อยเหียนสุข มาจากสระบุรีครับพี่น้องครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องมาพบผมให้ได้ เพราะไม่รู้ว่า ปีหน้า จะเจอผมไหม เชียห้อยเหียนสุขโชว์ตัวหน่อยครับ ในนี้มีหลายคนที่ผมพูดไม่หมด เล่าไม่หมดเดี๋ยว ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถ้ามีเวลาเรามาคุยเป็นเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มกัน ครับเดี๋ยวเชิญไปทานอาหารว่างนะครับ
ขอโทษนะครับ สมาชิกเว็บ Hakka ขอถ่ายรูปหมู่สักรูปหนึ่งนะครับผมเฉพาะสมาชิกเว็บ Hakka นะครับ ตอนนี้รู้สึกอยู่พร้อมหน้านะครับ ขอเชิญข้างหน้าเวทีนิดนึงครับ บนเวทีเลยแล้วกันนะครับ สมาชิกเว็บ Hakka ทุกท่านนะครับ ขอเชิญถ่ายรูปสักครู่หนึ่งครับ
นั่งแล้วมองไม่เห็นอยากยืน เอาเอาแก้วนี้ออกด้วยจะได้สวยๆ เดี๋ยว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  เสร็จแล้วมั้ง เดี๋ยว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 นี่ก็ หมดแล้ว